Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการแท็บเล็ตนะครับ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงแท็บเล็ตของค่าย Samsung นะฮะ นั่นคือ Samsung Tab A เก้า Series นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป ตอนนี้นะครับผม Samsung นะฮะได้เปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ของค่ายนะครับผมอย่าง Samsung Tab A เก้า แล้วก็ Samsung Tab A เก้า Plus นะฮะ โดยเปิดตัวแบบเงียบๆนะครับบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Samsung ที่กัวเตมาลา แต่ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึง Samsung Galaxy Tab A เก้า Plus นะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวท็อปนั่นเองเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นดูที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องก่อนนะฮะ สำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ หกจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก กรัมนะฮะ ด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ ส่วนขอบแล้วก็ฝาหลังของตัวเครื่องเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมรองรับซิมด้วยนะฮะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะ สำหรับหน้าจอของ Galaxy Tab A เก้า Plus นะฮะ ใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะฮะ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus อัตราส่วนหน้าจอนะผมจะอยู่ที่ สิบหกต่อสิบ ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับผมจะอยู่ที่ สองร้อยหก พี พี ไอ ตัวเครื่องนะครับผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ สำหรับชิปเซ็ตนะครับผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี นะฮะ บนกระบวนการผลิต หก นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จี พี ยู จะเป็นของ Adreno หกหนึ่งเก้า ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ส่วนความจำภายในนะครับผมมีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ แรม สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังนะผมติดตั้งกล้องหลังให้เพียงตัวเดียวนะครับ ความละเอียดของกล้องหลักจะอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล มีออโต้โฟกัสนะฮะ กล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซล กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ สำหรับลำโพงนะผมให้มา สี่ ตัวนะฮะ และยังรองรับเสียงแบบสเตอริโอนะฮะ ในสเปคไม่ระบุนะครับผมว่าตัวแท็บเล็ตเนี่ยรองรับแจ็ค สามจุดห้า หรือเปล่า มาดูกันที่การเชื่อมต่อบ้างนะฮะ สำหรับ Wi-Fi เนี่ยรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ในสเปคนะครับไม่ระบุนะครับว่าเป็นบลูทูธเวอร์ชันใด สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะผมจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สำหรับเซ็นเซอร์นะครับผมก็ไม่ระบุมาเหมือนกันนะครับว่าใช้การปลดล็อกด้วยวิธีใดนะฮะ แต่ที่แน่นะผมน่าจะเป็นการปลดล็อกโดยใช้รหัสนะฮะ สำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ สำหรับสีที่เปิดตัวนะฮะมี สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Graphite Silver แล้วก็ Navy นะฮะ สำหรับราคาจำหน่ายในต่างประเทศของ Samsung Galaxy Tab A เก้า Plus มีเฉพาะรุ่น Wi-Fi นะครับ ราคาที่เปิดตัวนะครับผมอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย กว่าบาท นี่คือราคาที่ตีเป็นเงินไทยนะครับ ส่วนรุ่น ห้าจี นะผมยังไม่เปิดเผยราคามาแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้นะฮะยังมี Samsung Galaxy Tab A เก้า นะฮะ ซึ่งสเปคทั้งหมดก็มีดังนี้นะฮะ สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย